เสียงกูหายเลยอ่ะ มาพร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย D W A S S S W แดง
เฮ้ยมันโกงยังว่าตัวเหี้ยเนี่ย
โกโจยังไงล่ะ
เข้ามา
เข้ามาแล้วน้ำเงิน
โอ้ยไอ้เหี้ย เสียงขำมึงอะ
น้ำเงิน
มึงพองแรง
แดงหน่อย
โอ้ย
ดูหน้ามันดิ
ไม่เอาไม่เอาโอ้กาโมน่าแม่มึงอะไอ้เหี้ย
โซกา
โอ้ ทำแบบนี้วาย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 ไม่โดนตากว่ะ
โอ้โคตรแรงอ่ะ
โอ้ย
ไม่กาก กูยังแข็งแกร่ง
แม่งมีดูดไอ้เหี้ยคนละคนตีนเลยอ่ะ
เอาตายแล้วเนี่ยเอายังไม่ตายพี่จะตายตอนไหนเนี่ยทำไมพี่ตายยากจังวะ
พี่กระดูกขวาบนนี้เลยอ่ะ
อ๋อ สลายเลย
ไอ้ทำไมตอนนั้นตายไม่สลายมันหายสลายไปเลยอ่ะ อยากเก็บแต้มมาขอเก็บแต้มหน่อยอยากได้อันติโอ้โหเว้ย อย่าเฮ็ดคอย
เพราะมันตีกัน
ไอ้เหี้ยดัมมี่แม่มึง เอ้ยอย่า
บอกมันตีกัน
เฮ้ยหยุดดิ
ติดด้วย
ลงมาทำไม ไอ้แดงเหรอ
ทำไมพี่มันรู้สึกพี่ตายยากๆยังไงวะสตันไปเงี้ย
กูตีมึงไม่โดนเนี่ย ดูมึงมีดูดมึงมีจับอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห บ้าคอมโบ โตกับแม่มึงอ่ะ
โยยเส้นเคย
กินใคร โอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่ โอ้โห โอ้ยยืดยืดกูยืดกูยืด ตาย กูตีมึงไม่ได้พี่ พี่ตีมึงไม่เข้าพี่ ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้สัสออกเลยออกตรงนี้เลยไม่โดนหรอก
ขี้โกงชิบหาย
นั่นสิ คือคุณหนึ่งคูดาวเดี๋ยวกูว่ากูตีไม่ติด
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ยเหี้ย โคตรเหี้ยเลย โคตรมันตีเลย เมมทำเหี้ยอะไร
เอ้ย
เมมเหรอเมมเหรอ
ไม่ได้มีไม่สัตว์
เมมเหรอเออ เหี้ยแม่งแดง
แดงแม่มึง แม่งเอ้ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
อย่าเฮ็ดควาย
ไอ้สัส ยี่เฮ้ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยโอ้ย ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอะตัวโคตรโง่อะไอ้เหี้ย
เสียงกูหายเลยอ่ะ มา พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
D W A N S W T กูได้กูได้
กูลืมคนตัวเอง หลีตัวไม่ได้กดตีไม่ได้เลย มัน